โอเค
โอเค
ไม้ฮะ
ว่ามันน้อยจังวะ
เอาตรงไหนอะเอาตรงล็อบซ็อกไหมล่ะ
ถ้าล็อกก็ลงตรงนี้เนี่ย
เออลงสีเหลืองนะ
โอเค
ตรงนี้แหละ โอเคโอเคเดี๋ยวนับ1 2 3โดดแล้ว เจอกัน
พี่นับหน่อย
โอเคนะ1 2 3โดด ไปเจอกัน
ไปไหนกันน่ะ ไปไหนกันน่ะกดเอียงกูด้วยน่ะ
สีเชี่ยอะไรอะ
สีเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไหนแหละ
ฮะ
เนี่ยตรงนี้เนี่ยนี่เนี่ยบ้านสีเทาเนี่ย บ้านสีเทาสามสี่หลังเนี่ย
มาสีเทานะ เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค
จริงๆจะไปบ้านตรงนู้นก็ได้นะแม่งของฟาร์มเยอะดี
อะไรกันวะ
มาสีเทามาสีเทา
ลงบ้านสีเทาก็ได้มีใครตามหลังมาปะวะ
เฮียผมดึงล่มเร็วไปหน่อย
เหี้ย
เออ
เดี๋ยวมันกลางเองเดี๋ยวมันกลาง
คนเยอะ รีบเอาของ
คนเยอะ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 ไอ้เหี้ย
รีบเอาของรีบเอาของเฮ้ยมันไปลงว่าฝั่งนู้นเว้ยรีบเอาของแล้วไปฆ่ามัน มันไปลงฝั่งนู้นหมดเลย
ผมลงนู่นแล้วหลังคา
เอาของกันเลย เออ
ผมลงดาดฟ้าเว้ย
ไปเอาของแล้วตามของที่นี่กัน
อุ้ยไอ้เหี้ย
ดูนะ ดูได้นะมีใครลงมาตามหรือเปล่า
เฮ้ยกู เอ้า
เฮ้ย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 
ลงของเยอะป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ช่วยด้วย
เฮ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะ
กูโดน ไอ้สัตว์
มัน
โดน
มาว่ะเอาว่ะมันเอาว่ะอีดอกนี่เอาว่ะ ฆ่ามันเออฆ่ามันเออฆ่ามันอีดอก
เฮ้ยมันขึ้นไปบนแล้ว
แม่งฟรี
ขึ้นมามันขึ้นมา
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันก่อนไอ้เหี้ยมันจะตายแล้วเนี่ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยลงมา
โดนลูกซองยิงนี่ว่ะ
ลงมาลงมาลงมา
ใครมีเลือดบ้างไหม ใครมีเลือดบ้าง
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ในประตูเนี่ย
ใครมีเลือดบ้าง
นี่นี่
โอ้
นี่นี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเนี่ยประตูนี้แหละประตูนี้แหละ ยิงแม่งเลย เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
เออฆ่ามัน สวยงาม เนม
แม่ง
หาย
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เคลียร์ด้วยเคลียร์ด้วยนิ้ว
ว่าไงวะ
ไอ้เหี้ย
นิว
3 คิวครับ3 คิว
เดี๋ยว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 
เฮ้ยช่วยด้วยอยู่บนบ้านโดนยิง
เอา ไปช่วยไปช่วยไปช่วย
อ้าว
โอ้ย
ใจเย็น
ทันแล้วไม่รอดแล้ว
โอ้โหอยู่ไกลยิบหายเลยว่ะ
ไกลไกล หนีคนมา
โอ้ โหพ่อหนุ่ม
แม่ง
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยใคร
มีเลือดไหม มีแบนองเม็ดเอ็ดอะไรไหม
ไม่มีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากได้แบนเอ็ดเหลือเกิน
เดี๋ยวเข้าช่วยไผ่เนี่ย
หาย
แอนองเม็ดเอก
ดูเลือดดิ
ไอ้ไผ่ตายแล้วมั้งอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไผ่อยู่ไงวะ
ไผ่อยู่ไหนวะ
เลือดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
แม่ง ตายแล้วตายแล้วไม่ทันหรอก
ขอปืนได้ไหม
ทันทัน
อะไรก็ได้
เอาปืนไปปืนไป
โหโคตรไกลเลยไผ่
ไอ้เหี้ยไผ่
โหไกลจังวะ
ไผ่แม่งไม่ล็อกน้องเลย
ไกลไปไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันแล้ว
ไผ่มันไกลจังวะ
ไผ่โคตรจะ
ไม่ทัน แม่งถือปืนจ่อหัวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเราโฮมตาก่อย
เออปล่อยไปเลย
ไกลไป
ไผ่ IP กัน
ดิฟเลยดิฟเลย
RIP เฮ้ยมีรถคันนึงมีรถคันนึงรถในบ้านอ่ะคันนึง
รอแป๊บ
เดี๋ยว
เอ้า
รอแป๊บ
ขับรถไป
สัตว์
<laughs> กำลัง Band-Aid อยู่ไอ้เหี้ย
หามี Band-Aid อีกไหมมี Band-Aid อีกไหม
อย่าชนอย่าชนกู
จอดก่อนไปหาบ้านที่ไม่มีไปหาบ้านที่มี Band-Aid ที่ ชิบหายเลือดจะหมดแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันแหละ เหี้ยไม่มีว่ะ
ไป
เอ็ก
วิ่งมา
รอด้วยรอด้วย
เนี่ยไปบ้านตรงนี้เนี่ย
ไหนเดี๋ยวโอ้ย ไปเลย
โอ้ยเหี้ยเลสโซนอีกไอ้สัตว์
ไปเลยไปเลยไปเลยไอ้เหี้ย
นี่ตรงนี้
แม่ง
สีเหลืองอะสีเหลืองอะ ข้ามตรงนี้ไป
บ้านที่ไผ่ตายไม่ใช่เหรอ
ข้ามไปข้างหน้าด้านซ้าย นั่นแหละ
บ้านนี้ไผ่ตายไม่ใช่ไง
ลงไป
ใครตายบ้านนี้บอกวะ เดี๋ยว
จะล็อกโอคนเดียวอ่ะแล้วตอนนี้เลือดจะหมดแล้วเนี่ยโดนยิงเนี่ยโดนนิวยิงเนี่ย
เนี่ย โดนยิงเหรอ
นิวยิงอีกแล้วเหรอ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยน้ำไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูค้างเหี้ยอะไรเนี่ยติดบั๊กไอ้นิวมาขับรถหน่อยดิ
เฮ้ยผมอยู่ในบ้าน
บั๊กติดบั๊ก ออกมาแล้ว เฮ้ย
นิวลูกซองยิงมันแม่งยิงพี่ด้วยชิบหาย เลือดจะหมด
ไอ้เหี้ยกูติดบั๊กเหี้ยอะไรเนี่ย อย่ารถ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  ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย บ้านนี้คนของไปนะ
คนแล้วบ้านแรกคนแล้ว เจอ Band-Aid เจอ med kit นี่เรียกด้วยนะขอหน่อย
เออ
ขอก่อนเลย แม่งไม่ไหว
ได้
ไม่จะตาย
เจอ Band-Aid ละ5 อันเดี๋ยวเก็บให้ คอสโบว่ะ
เอาวันนั้นแหละเดี๋ยวเดินเข้าไป
มาเอาแล้ว นี่เดี๋ยวทิ้งให้
ไหนที่ไหน ทิ้งเลย
อ่ะทิ้งละ เอาไปเลย
ไม่ไหวแล้ว
ที่บ้านมันน้ำท่วมหรืออะไรวะเนี่ย
บ้านมันน้ำท่วมบ้านน้ำท่วม
บ้านน้ำท่วม
โดนพายุฤดูร้อน
ไม้ไผ่มันซวยจังวะ
รู้ละเอียด
ไผ่แม่งโยนล่มไปหามันเหรอ
<laughs>
เดา
รับน้องไผ่ก่อนรับน้องไผ่ก่อน
แม่ง ผมเห็นแบบผมคนเยอะอ่ะคุณอยู่คนเยอะกูหนีที่อื่นแม่งเจออีกคน
ไผ่
ไอ้เหี้ย
ก็บอกให้ไผ่ไปลงด้วยกันลงด้วยกันก่อน พ่อหนุ่มไปลงตรงนู้นเลย ไหน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยตรงเนี้ย
ไม่มีของเลยวะ
ไม่มีว่ะ เฮ้ย เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
หมวกว่ะ
ไอ้เหี้ยของหายว่ะ
มีคนไปเก็บแล้วเปล่าตรงนี้ที่ไผ่ตายเปล่า
เปล่า
ไม่ได้
บ้านหลังนี้มันอาจจะไม่มีของก็ได้
สตาร์ทรถเลย
ร้านร้อนๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวไปบ้านหลังอื่นไหม
ได้ Band-Aid ไปอีกอันก่อน
ไปที่อื่นเถอะวะ
เข้าไปหาบ้านหลังอื่น ตอนนี้หา Band-Aid ก่อน
เนี่ยออยบ้านหลังเนี้ยเราเข้าหรือยังเนี่ย
เอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ร้านค้าเนี่ยนะ
ร้านค้ายัง
เฮ้ย
เตรียมรถรอไว้เด้อ
มาไอ้สัตว์
เลือดรออยู่
เดี๋ยว เหี้ยปืนเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ปั๊มเลือดกันหน่อยเหรอ รู้สึกเลือดแดงกันทุกคนเลยนะ
มันไม่มีอะดิโห
เดี๋ยวมาเอา Band-Aid นี่
เดี๋ยว
ใช้อีกสัก4 อัน
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวเราไปตรงไหนต่อเนี่ย เราอยู่ในวงวะเนี่ย
วงป่ะ
เราอยู่ในวงอยู่
เอ๊
ถ้าจะไปตรงนี้นะเห็นสีเหลืองไหมกด M ดู
แป๊บนึงนะแบนเอ็ดแป๊บ
marker สีเหลือง โอเคครับ
เลือดจะหมดแล้วแม่ง เสียงใครเนี่ย
อ่ะ ลงมาเอา Band-Aid
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไหน
บริเวณ120องศา
ไหนอะ
120 120 120ทางไกลประมาณ200เมตร
ด้านหลังล่ะ
ฝั่งขวานู่นน่ะเออด้านหลังด้านหลังหันไปตรงทิศ
ด้านหลัง
SE อ่ะ
ปล่อยแม่งเถอะ
SE SE
ปล่อยแม่งเถอะ นี่เถอะ
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ สวัสดีครับ
ค่ะ ไปสีเหลืองอะ
สี่ตัวนะข้างหน้าเนี่ยระวัง
ตัว เอาว่ามันต้องโดนใครสักคนหนึ่งอะ
อ้าว
นั่งกันอยู่3 คนไม่ต้องโดนใครสักคน
เฮ้ย ในโกดังเนี่ย เสียงขวางวะ
จอดรถแอบ ให้เขารู้ว่าเราเข้ามา
เดี๋ยว
ดังนี้มีน้ำมันว่ะ
เอ้ยอุ้ยถูกใจ อุ้ย ขอได้ไหมเนี่ย
เอาไปสิ
อ่ะเดี๋ยว ไอ้เหี้ยกระเป๋าไม่มี เว้น ใช่สวิต ใครเอากระสุนไปเนี่ยกระสุนไรเฟิลน่ะ
เฮ้ยบ้านนี้มีคนเข้าอ่ะ
เออไม่เป็นไร
คนมาค้นของแล้วแต่มันไม่ได้ค้นที่ข้างใน
แป๊บนึงนะ
มีคนมาค้นของนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว่าไม่ได้ค้นโกดังอ่ะ
เอ๊ะ ได้ sniper อ่ะ
ที่บ้านหลังนี้มีคนค้นของไปแล้วว่ะ
เหรอ
เราเข้าไปที่
ใครมี scope
โคโนซิกี้ไหม โคชิกี้อ่ะ
รอสกี้
ไปโคชิกี้อ่ะ
เอาดิตอนนี้เอกอยากได้ scope มากเลยแหละเอกได้ของดีว่ะ
แล้ว M4 ใครเก็บไปวะ
M4 เอกมีอยู่แล้ว
ไม่เป็นไร เอ๊ะ
มีรถมา
กันเนี่ย
ไม่มี
มีรถมาฝั่งโน้นมีรถมา
เออเห็นได้แล้ว
มันจอดแล้ว
จอดไหมมันจอดไหม
เฮ้ยเราต้องขับแล้วแหละเอกยิงนะ
มันไกลไปว่ะ
ไม่เดี๋ยวขับไปเทียบแม่งเลย
อ้อแม่งตรงนั้นเลยเหรอ
ไล่อยู่ไล่อยู่ พี่แล้วกดกล่อง ที่หน้าต่าง
ไอ้เหี้ย ระวังนะ
เหี้ยเหิน
เฮ้ยเฮิร์น
ในไหนในนี้เหรอ
เฮ้ยมันมาดักแล้วดักมีไหมแถวเนี้ย
เฮ้ยในนี้แม่งของฟาร์มโคตรเพียบเลยนะ โดนเจ็บเพียเนี่ย จริงเอาจริง
แต่น่ากลัวว่ะจะเข้าป่ะล่ะ
ไม่หรอก
ไปจุดเหลืองแล้วกัน
โอเค
สักรอบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
โอ
โอเคโอเค
เคโอเค โอเคโอเคโอเค
กูนั่งรถไฟหวาดเสียวอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ขวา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 อย่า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 ไม่เห็นมัน
มี
เฮ้ยนี่คนขับรถไก่ถังมาเองนะเว้ย
หาที่จอดหาที่จอดรถหน่อยก็ได้นะเดี๋ยวจะเติมน้ำมันให้
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีครั้งที่สองแล้วไอ้เหี้ยมี
โอเคโอเค
เฮ้ยขับมาดีๆหน่อยดิวโอ้โห
เข้าหวัดเสียวแล้วก็ หน่อย
กูว่ากูไม่ได้ตายเพราะโดนยิงนะเว้ยตายเพราะกล่องมาดิ
เฮ้ยไอ้มีนี่ของสไนด์อ่ะเอาไหม
อะไร
เสียงอ่ะ
มาดิ
ไม่ใช่เก็บเสียงดิ เป็น
โขกปะ
ตัวคอมเพรสเซอร์
มา thank you ไอ้เชี่ยไม่
โล่งโล่งโล่ง คนฟาร์มไปแล้ว
เอกยังไม่มีกระเป๋าเลย เอกหากระเป๋า
มีคนมาแล้ว
คนมาแล้ว
กระเป๋ายังไม่มีเลยเนี่ย มีกระเป๋าวะ ซื้อหน่อยได้ไหม
กระเป๋าเวลหนึ่งให้มี shotgun
มีจุดแดงว่ะแต่ไม่รู้อยู่บ้านไหน
ด้านบน เฮ้ย
มี
shotgun ว่ะ
สโคปมีปะ
พี่
ไม่มีเหี้ยเลย
บอกว่าโดนปล้นไปแล้วพี่จะหาอะไรอีกล่ะ
ไม่มีเลย motherfucker
เดินไปฟัง โล่งว่ะ
ระเบิด
เอาไปที่ไหนต่อดีวะเนี่ย
ไม่โล่งว่ะ
ตรงนี้ไหม เพราะเดี๋ยวมาร์คมันจะเข้าตรงกลาง
เอาดิ
ว่าจะฟาร์มกันข้างหน้าก่อน
หาฟาร์มก่อนไหมใกล้ๆ
ใกล้ยิ่งอันตรายไม่
อย่าไปกลัว
ไปส่องให้ข้างบนเนี่ย
cover ด้วยนะ เชี่ยบ้านหลังนี้มีอะไรวะ
มีคนมา
เฮ้ยทางกูทางกู
มีคนมามีคนมา
กูเจอกระเป๋าอะไรเหี้ยไอ้สัตว์
แค่เสียง
ได้กระเป๋าละไอ้สัตว์
ข้างหลังโล่ง
ของไม่ดีเฮ้ยเดี๋ยว
พี่เก็บ ป๋าสองอันดิเอากระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วเอาของใส่ในกระเป๋าอีกที
กระเป๋าคูณ 2อะไรประมาณนี้ป่ะ
เออ
ได้
แต่คูณ10ก็ได้
ได้หมดเลยใช่ปะ
กระเป๋าใส่กระเป๋าแล้วก็เอากระเป๋าใส่กระเป๋าอีก
ใช่เรื่องไหมฮะ ไม่ใช่
มันยิงบ้านเอกป่ะ
นี่ มันยิงมาจาก SE อ่ะมันยิงมาจากทาง SE ทางนู้นอ่ะ
SE ใช่ไหม
ปืนนะ ไกลอยู่นะไกลมาก
กูหา scope ก่อนกูส่องข้ามฟากแน่นอนไอ้พวกนี้
ฟาร์ม
ตามก่อน
ไปเรื่องฟาร์มเลยแล้ว ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เอ้ย เอา red dot เอา red dot มาใส่
มีอะไรวะเนี่ย
เอ๊ะ
มี ลูกซอง
ไม่มีอ๋ออีกห้องนึง
มีกระเป๋าอันนึงนะเพื่อนหนึ่งอ่ะ
เก็บแล้ว
มา
น้ำมัน นี่อะไรอ่ะ ซองใหญ่ เราได้ทนายตำนาน
มีกระเป๋าไว้หนึ่งข้างในบ้านอันหนึ่งเด้อ
เฮ้ย cover กูด้วยนะ
ทิ้งระเบิดกันใหญ่เลย
ไหน อยากได้ scope อ่ะ เชี่ยสถานการณ์ไม่ว่าน่าไว้วางใจ ระเบิดลงหัวเราแล้วเนี่ยรู้ป่ะ
บ้านไว้
อุ้ยเพียบเลยของ
ถ้าอยู่ในบ้านรอดปะ
เฮ้ย ทนายที่เอกนี่มาเร็วเร็วเร็ว
เอาเลยเอาเลย
ทนายเว้ยเฮีย
ไอแม่นสไนเอาไปดิ
เอาไหม มันมีเสียงตอบรับกูเอานะ
มีกระสุนเขียวไหม ขอกระสุนเขียวอย่างเดียวตอนนี้
ไม่มีอ่ะ เนี่ยเอกอุ้ย
เวลาอยู่ในบ้านระเบิดลงรอดป่ะครับ
รอดรอด
รอด
เฮ้ยมีคนมา
ผม
ใคร
เฮ้ยเชี่ยกูจะเกือบยิงนะมึง
อุ้ยเกือบโดนช็อตกันแล้ว
โป้งเลยตะกี้นะโอ้ย
โอ้ยระเบิดไอ้เหี้ยระเบิด เฮ้ยหลังนี้มีคนมาแล้วอ่ะ
จี้ดิ้ง แบนเดด
บ้านตรงข้ามมีคนมาแล้วนะ
นะ
อุ้ยมีสไงไม่มีลูก
ใครมีกล้องพระเอกบ้าง
ฟาร์มดิพี่ให้ฟาร์ม
หาไฟ
แต่ฝั่งนี้ไม่ต้องมาฟาร์มนะฝั่งนี้แม่งโดนโดไปหมดแล้ว
โดเลยใช่ปะ ถอยหน่อยไม่มีอะไรแล้ว โอ้หาย เปลี่ยนจุดไหม หรือว่ายังอยู่ที่เดิมอยู่
มีคนมานะคนมา
เอ้ย ยิงไหนวะ เดี๋ยว
ด้านซ้ายฝั่งทางเหนือ NW อ่ะ
N ใช่ไหม นี้ดีกว่า กูยิงนะไอ้สัตว์ เอ้ยมาเก็บปืนนี่เร็วเนี่ยสไน บอกวะไม่ใช่สไน ลูกซอง ไอ้นี้สโคป แค่สโคปไม่ เออ นิวในเนี้ยมี
ว่า
ของดี
มีอะไรวะ
ตอนนี้ น่าจะเหมาะกับนิว ลูกซองอ่ะตะปูลูกซองเอาไปเลยเนี่ยหลังนั่น นั่นแหละ
มีกระสุน 5.56 บอกด้วยเด้อ
เหรอ G ไม่มีอะไรเลยวะ
เฮ้ย นิวเอาแวนเอดมาเนี่ย
เอามาเลย ผมอยู่บ้านเอกอะ
เฮ้ยกระตุก บ้านเอกเยอะ เอาไงดีเนี่ยเราจะแคมป์ตรงนี้ไหมหรือยังไง
เดี๋ยวดูวงก่อนวงก่อน
อะไร โอ้ thank you
ให้นิวให้นิวให้นิว
อ้าวให้นิวเหรอ
เฮ้ย
พี่จอนมาแล้วนี่หว่า
นิวพี่จอนทัก
วงไหม วงไหมวงเริ่มเข้าเลยนะ
นิวไปเอ็ดไปโอ้เอกทิ้งให้หมดเลยเว้ย
โอเค
เอาเก็บก่อนแล้วค่อยแบ่งกัน
เดี๋ยวรักษาแป๊บ
ใช้ไป
ตอบกลับพี่จอนหน่อยดิ
ตอบกลับไม่ได้ เสียงอะไรวะ
ไปเอารถมาให้รอตรงนั้นแหละ
ออยขับมาใช่ปะ ปานิวโก
ไปไปไปเราต้องรีบไป
ขับเลย
น้ำมันเหลือปะเนี่ย
ผมยิงให้
เหลือเติมให้แล้ว
ไป
เติมทีนึงไป
โกโก้
ก่อนโอ้ นี่ เราจะขับตามรถตามกฎนะครับ
ฮะตามกฎเหรอ
บูทเลยบูทบูท
ก็โอเคนะ
บูทเลยบูท
บูทกว่าชิปอ่ะ
เฮ้ยอย่าลอยนะตรงเนี้ย
เออใช่ใช่ใช่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ระวังระวัง เฮ้ยว่าแล้วเอ้ยยัดเข้
เฮ้ย
เจอมันนาน
เฮ้ยกับไพเออร์กับไพเออร์ตก
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นขับไปเออขับไปเอาขับไปเอา
ไหน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
มันอยู่นู่นประมาณนู่นไหนเห็นไหม
ไหนวะ มาจุดให้หน่อย
N E N E N E ขับไป N E ก่อน
วางจุดเหรอ
เฮ้ยมันจะมีจุดแล้วหรือเปล่า
โอเค
ยังจะเอาอีกเหรอ
ย้อนกลับไปล่ะ
ไม่เห็นแล้ว
อย่าเอาเลยอย่าเอาเลย
ช่างมันไม่เป็นไรหรอก
ให้เขาเถอะ ไม่เป็นไร
เราไปหาที่อยู่ดีกว่าของมันเยอะแล้ว
เอาของดีมาเดี๋ยวไป
ของเยอะแล้ว
ตรงไหนวะ
หาที่อยู่ดีกว่า
มาจุดให้หน่อยดิ
ห้องน้ำนี่ไหมเนี่ยเผื่อมีสโคปอะ ไปเช็คให้
เฮ้ยเดี๋ยวทัพพายอยู่ไหน
ซัพพลายอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งประมาณ
พายอยู่
E 105
เฮ้ยรถแม็ก buggy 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 NE
ดักดิ NE ใช่ไหม
W อะทาง W อะทาง W อะ ขับไปแล้วขับไปแล้วขับออกไปแล้วขับออกไปแล้วขับเข้าใน
W ไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไม่เห็นไหมเห็นไหม ไม่โดนอยู่น่ะ
โดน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 
โดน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  ไอ้สัส
โดนสามนัด
โดนไอ้สัส
สี่นัด หลังต้นไม้หลังต้นไม้หลังต้นไม้
โดนไอ้สัสน็อกแล้วน็อกแล้ว
โดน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 
สวยสวยสวย
น็อกแล้ว น็อกแล้วน็อกแล้วยิงยิงยิงมันน็อกอยู่
โอ๊ยน็อก
เอ้า
ข้างหลัง
หลัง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 เข้าหลังเข้า
เข้าข้างในเข้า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 ไปเข้าไปเข้าไป
เข้าไปข้างในก่อนเข้าไปข้างในก่อน
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย กู
เอกเข้ามา
โอ้โห
โอ้พี่เอกไม่รอด
ไอ้เหี้ยกูไม่โดนกูโดนยิงร้องเลย
เฮ้ย ยิงข้างหน้า ได้ข้างหลัง โดนข้างหลังอีก
เออโล่งกันไปวะ
ไม่น่าอยู่นะเรา
ว่างไหม จอนวิ่งเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมัน5 คน